ก็กราบสวัสดีนะครับผม มื้อนี้ไปพ้อกันอยู่ตลาดนัดเฉพาะกิจนะครับผม อยู่ข้างหนองผักปังนะครับผม อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมินะครับผม ตลาดนัดที่เราเคยไปประจำคือตลาดนัดวัดโนนธาตุงามนะครับ มื้อนี้มีภารกิจนะครับผม ติดงานฌาปนกิจนะครับผม เราก็เลยต้องย้ายสถานที่นะครับผม ไปจัดนัดเฉพาะกิจอยู่ข้างหนองผักปังนะครับผม เส้นทางไปนะครับ ผมก็ต้องไปเจอสี่แยกไฟแดงนะครับ ข้างป้อมตำรวจนะครับผม เลี้ยวขวาไปทางโรงพยาบาลภูเขียวนะครับผม แล้วก็ไปยูเทิร์นหน้าโรงพยาบาลภูเขียวนะครับผม ยูเทิร์นมาทางหนองผักปังนะครับ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะนะครับของอำเภอภูเขียวนะครับผม ตลาดนัดจะอยู่ซ้ายมือนะครับผม ตลาดนัดจะอยู่ซ้ายมือใต้ต้นสำสาใหญ่นะครับผม ไปเบิ่งกันนะครับ ว่ามื้อนี้ผมสิได้หยังมาแน่เนาะครับผม ไปครับ ลุยนำกันนะครับผม
นี่นะครับ ตลาดใหม่นะครับ เปิดตลาดใหม่ <laughs> บรรยากาศโคตรดีนะครับผม บรรยากาศโคตรดีนะครับ หนองปังนะครับ ภูเขียวนะครับผม อันนี้แผงพอชยานะครับ แผงพอชยานะครับผม นี่นะครับ ตะกรุดเก่าๆนะครับ
ติดได้แต่อย่าถ่ายพระนะ
อันนี้แผนน้องคูนะครับผม นี่นะครับผม น้องมันเอามาให้ขายนะครับ องค์ละ 50 บาทนะครับ พระบ้านๆเลยนะครับนี่ นี่นะครับผม องค์ละ 50 บาท พี่สวัสดีครับผม สวัสดีครับ นี่ครับ นะ พาพี่ๆเขานะครับผม นี่พาเหมาบ้านมานะครับผม นี่ครับ ตะกงตะกรุดนะครับ ครับ นี่ครับ ล็อกเก็ตเจ้าขุนนอนะครับ ปี 13 นะครับผม แต่ผมบ่เอานะครับ ผมเล็งไว้นี่นะครับ ไม่ทราบสำนักนะครับผม หนึ่งองค์นะครับผม แล้วก็เหรียญนี้นะครับ เหรียญหลวงปู่เจียมรุ่นแรกนะครับผม พี่เขาเปิดไว้ให้ผมเหรียญละ 100 นะครับ ผมปิดพี่เขาในราคา 200 บาทนะครับผม ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณที่แบ่งปันนะครับพี่ครับ
สวยเนี่ยเนาะ
นี่นะครับผม พี่ ขอบคุณครับผม จ่ายเงินนะครับ 200 บาทนะครับผม ครับผม ใส่ถุงเลยครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณที่แบ่งปันครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม พ่อเบิ้งสิงห์ตัวนี้นะครับผม
ได้เลย ราคาเท่าไหร่วะ 15 เนาะ 15
เปิดธรรมดาก็ได้ครับผม นี่นะครับ สิงห์ พ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้ 1,500 ครับ สิงห์
1,500 ต่อจากพันได้บ่ครับ
เอา โอเค แบ่งกันไป
นี่นะครับ ครับ ราคา 1,000 บาทนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณที่แบ่งปันครับผม
ให้ทางยาง ให้ทางยาง
ก็มาสรุปผลงานนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ได้ของกลับบ้านสองอย่างนะครับผม อย่างแรกนะครับ เป็นสิงห์งาแกะนะครับ ตัวใหญ่ๆ นะครับ สิงห์สวยๆ นะครับผม แล้วก็อย่างที่สองนะครับผม เป็นเหรียญหลวงปู่เจียมนะครับผม อติสโย วัดอินทาสุการามนะครับผม บล็อกอาทิตย์นูนแสงซ้อนนะครับผม จัดสร้างปี 2518 นะครับผม เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผม บล็อกนิยมสุดนะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผม สำหรับงบประมาณส่ำนี้นะครับผม แล้วก็พี่ๆ ท่านใดนะครับผม ที่รับชมช่องผมนะครับผม แล้วคาดหวังว่าผมจะได้เช่าพระหลักแสนหลักล้านให้พี่ชมนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ พี่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม ผมบ่มีปัญญานะครับผม ปัญญาผมมีเช่าแค่หลักร้อยหลักพันนี่เต็มเหยียดเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม เช่าพระจั่งใดก็ได้บ่ให้เดือดร้อนเจ้าของนะพี่เนาะ ก็ก่อนจากกันไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆ ทุกท่านนะครับผม สุขสมหวังนะครับผม ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับผม แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ